เธอหักหลังฉัน
เธอทำให้ในแคน
เธอทำนายแค้นต้องตาย <laughs> ฉันบอกให้เคยนอนรับนี่ ว่าฉันเป็นเพื่อน แต่คุณ
แต่คุณ
มันโง่เองตั้งหาก
โง่เองต่างหาก
มันโง่เองต่างหาก
ฉันยอมรับ
ว่าฉันเป็นเพื่อน ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของนางจิ้งจอกอย่างแกไม่ทัน อย่ารู้ว่าฉันด้วยนะ
ด้วยนะ
พวกแกมันกำลังจะโดนกำจัดมัน นักสู้มันข้าวเหนียวจะไม่มีทางมาช่วยฉัน
เพราะเขาจะเอาหลัก
ฐานสำคัญไปเล่นงานกับพวกแกทุกคนหมด
คุณแสงระวี
คุณประเมินอะไรผิดแล้วเหรอ คุณประเมินอะไรผิดแล้วเหรอ พวกของคุณ ก็ยังติดต่อนำเอาหลักฐานมาแลกกับตัวคุณมาแลก ไม่จริง
ผู้กองครับ เรื่องคุณแสงระวี
มันโง่เพราะเขาจะเอาหลักฐานสำคัญ ไปเล่นงานพวกแกทุกคนเนี่ย
เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง เขาจะคิดฆ่า ถ้าจะคิดฆ่าฉัน เพื่อให้เขายอมแพ้ คิดผิด นักสู้บางข้าวเหนียวจะ
นักสู้ไปข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณหรอกทำแบบนั้นมันไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร
ยิ่งเจอทรมานมากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของนักสู้บางข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
แอลงเท่านั้น
<laughs> หน้ามาเสร็จแป๊บเปิดหัวเปลือกใส่เข็มกันบาดเจ็บแล้วก็กดก้านแล้วน้ำขึ้นไล่ฟองอากาศกดอยู่ที่เลข7เลข1เสร็จแป๊บหน้ามรกตดูการเม้มปากดูเอาเข็มฉีดยาแทงหนักๆเลย น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์ Internet Explorer อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ อยู่ที่น้ำสีเหลืองๆเหรอ อยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรอ นี่มันคือคุณมรกตนางจิ้งจอกกำลังโดนฉีดยาให้แสงระวีอยู่ที่ห้องจับตายล้างๆห้องมัดมือของแสงระวีอยู่ที่อยู่ด็อกเตอร์ อยู่ในห้องล้างๆกำลังโดนฉีดยาให้แสงระวีอยู่ที่โรงงานยาเถื่อนเหรอ กำลังฉีดยาน้ำเหลืองนกแอร์ให้แสงระวี ฉีดยาน้ำเหลืองนกแอร์น้ำสีเหลืองๆเป็นน้ำอยู่ในเดตตอโกขวดสีทองโลโก้เดตตอเดตตอมันต้องน้ำเขียวนู่น กดอยู่ที่เลข7
ไม่
จะแข็งแกร่งได้ยังไงวะ ฉันต้อง
เป็นคนส่งข่าวให้ในเสือรู้
หาถูกล่าตัวอยู่ ไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจ แต่ป่านนี้เนี่ย
ป่านี้
มันยังไม่ปรากฏตัวเลยนะครับ
มันไม่ปรากฏตัว
ผู้พันอำนาจ
ผู้พันนาถ
นั่นไง
ไอ้นักสู้ข้าวเหนียวขึ้นไปคุยกับคนร้ายชื่อ ไอ้สอนกับไอ้คนซ้ายไอ้คนร้ายไอ้ผู้พันกับไอ้สอนทั้งสองคนกำลังจะคุยกันอยู่ข้างบน <laughs> ไอ้นักสู้ข้าวเหนียวมันกระโดดลงมาพูดผู้พันพูดว่า
ผู้พัน
ผู้พันปล่อยตัวครูเขียวซะ
ปล่อยตัวครูเขี้ยวซะ
ผู้พันปล่อยตัวครูเขียวซะผู้พัน
นะครั้งใหญ่แน่
นักครั้งใหญ่ ผู้พันปล่อยตัวครูเขียวซะ
เองอะเหรอ
ผู้พันไอ้นักสู้ข้าวเหนียว ผู้พันปล่อยตัวครูเขียวซะผู้พัน
มือสังหารที่เก่งที่สุดของเขี้ยวพยัคฆ์ มันได้รู้จักฤทธิ์ของเข่าพญาไฟไปแล้ว วันนี้ถ้าแกไม่หยุดแผนการชั่ว ข้าจะจัดการแกซะ
มาจัดการแกซะ
ทำอะไรข้าได้ในเมื่อครูของเองเนี่ย ไม่ต้องสนใจมันกระสู้ข้าวเหนียว
ไม่ต้องใจมันนักสู้ข้าวเหนียว
จัดการให้มันสิ้นซากเลย แกให้ปากดีนะ
ปากดีนะ ไอ้สอนมันโดนต่อยแล้วโดนปืนโดนด้ามปืนตบท้องไอ้ตบท้องครูเขียวแล้ว คนร้ายมันโดนปืนตบท้องครูเขียว
หักขาข้าเลยเหรอวะ
ไอ้
ข้ากลัวแกชะมัดเลยว่ะ แต่ถ้าเองอยากจะกตัญญูนั่นแล้วก็ตามข้ามา
ตามเข้ามา
ไอ้นักสู้มันข้าวเหนียว ไอ้นักสู้พันข้าว
ไอ้นักสู้ข้าวเหนียวมันกำลังจะตายละ
ได้จัดการ
จะได้จัดการกับมันสักที วันนี้จะเป็นวันตายของมัน
ของมันไอ้นักสู้พันข้าวได้จัดการของมัน <laughs>
เอาให้ยามา รับ <laughs> ให้ไอ้ลิงลมรับเข็มฉีดยาออกมาจากไอ้ลิงลม <laughs> หลอดฉีดยาน้ำสีน้ำตาลกาแฟเบอร์ดี้น้ำสีน้ำตาลกาแฟเบอร์ดี้ฉีดยาช้างอยู่ที่คุณอยู่ที่น้ำสีน้ำตาลรออยู่ที่หมอรูปาหรอนี่มัน ไอ้แมกนัมกำลังฉีดยาอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่อยู่แสงระวีจับตัวแล้วก็อยู่ที่ ไอ้แมกนัมมันกำลังโดนฉีดมันกำลังฉีดยาเพิ่มพลังบ้าอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่ต่างจังหวัดในมือฉีดยาให้แมกนัมกับไอ้สอนกับไอ้ผู้พันกับไอ้ลิงลมกับผู้พันกำลังฉีดยาอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่ต่างจังหวัดเหรอฉีดที่บ้านไม้ร้างๆต่างจังหวัด ไอ้นักสู้ข้าวเหนียวมันกำลังจะตายละจะได้จัดการกับมันสักที วันนี้จะเป็นวันตายของมันเอาให้ยามา รับ <laughs> ให้ไอ้ลิงลมรับเข็มฉีดยาออกมาจากไอ้ลิงลม <laughs> หลอดฉีดยาน้ำสีน้ำตาลกาแฟเบอร์ดี้น้ำสีน้ำตาลกาแฟเบอร์ดี้ฉีดยาช้างอยู่ที่คุณอยู่ที่น้ำสีน้ำตาลรออยู่ที่หมอรูปาหรอนี่มัน ไอ้แมกนัมกำลังฉีดยาอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่อยู่แสงระวีจับตัวแล้วก็อยู่ที่ ไอ้แมกนัมมันกำลังโดนฉีดมันกำลังฉีดยาเพิ่มพลังบ้าอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่ต่างจังหวัดในมือฉีดยาให้แมกนัมกับไอ้สอนกับไอ้ผู้พันกับไอ้ลิงลมกับผู้พันกำลังฉีดยาอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่ต่างจังหวัดเหรอฉีดที่บ้านไม้ร้างๆต่างจังหวัด เฮ้ยแม็กนัมฉีดคอแล้วมันไม่ใช่เหมือนไม่ใช่แทงคอพ่อด็อกเตอร์พ่อด็อกเตอร์ตายไม่ใช่ศูนย์ทดลองยาที่เดิมตรงไหน มันอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆที่ต่างจังหวัดไอ้คนเดิม
ไอ้แมกนัมมีพลังเพิ่มมากขึ้น มันน่ากลัวเลยครับผู้พัน
คนเดิมไอ้ลิงลม ไอ้ลิงลมไก่สอนอยู่ที่บ้านไม้ร้างๆอยู่ต่างจังหวัด
เมื่อไหร่ที่ฉันจัดการไอ้นักสู้คนนี้ได้
เมื่อไหร่ที่ฉันจัดการนักสู้บังคับ